คลิปนี้อาจมีเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมดังนั้นไม่ควรลอกเลียนแบบนะจ๊ะ
ฉันจะนั่งแอบมองแสงนั่นอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่นี้ละกัน ไม่รู้ว่าแสงนั้นเป็นแสงของอะไร แต่วันนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ตรงนี้มันน่าจะไม่รู้ตัวละนะ เฮ้ย นั่นมันกระกระสือนี่นา แถมหน้าของเธอ นั่นมันคือกวินตานี่นา ทำไมวันนี้แปลกๆจังเลยอะปกติไตตันจะมาหาเราตลอดนี่ แต่ทำไมวันนี้เขาถึงเงียบแล้วก็หายไปแบบนี้ล่ะ น่าจะมีเรื่องอะไรหรือมีธุระอะไรหรือเปล่านะ เมื่อคืนที่เราเห็นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย บางทีอาจจะไม่เป็นเรื่องจริงก็ได้ หรือว่าเราจะตาฝาดไปกันนะ แต่เมื่อคืนเราเห็นแบบกระจะตาเลยอะเฮ้ยถ้ากวินตาเป็นกระสือจริงๆเนี่ย ฉันก็คง ขอไม่ให้เป็นแบบนั้นจริงๆเถอะนะ นี่นี่นี่ที่ส่งนักสืบไปน่ะ เจอตัวหรือยังล่ะ มันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย ฉันร้อนใจมากๆเลยนะ ตอนเนี้ยฉันก็อยากรู้จะตายอยู่แล้วเนี่ย บอกมาสิ นักสืบน่ะ สืบได้ความหรือยังล่ะ ฉันน่ะ ส่งนักสืบของฉันน่ะ ไปตรวจสอบในเมืองซากุระแล้ว ตอนนี้เจอตัวแล้วด้วย แล้วเราก็วางแผนไว้แล้วด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก <laughs> ดีมาก ฉันก็อยากจะจัดการอีกสิทธิ์ตัวนั้นจะตายอยู่แล้ว แต่มันทำให้พวกเราเนี่ยเดือดร้อน แล้วได้ความหรือยังล่ะ ว่ามันอยู่ที่ไหนน่ะ พวกเราจะได้ไปจัดการมันถูกแล้วก็ไปตั้งตัวทันน่ะ เออเห็นด้วยนะ ถ้าเราไปตั้งตัวก่อน ก่อนที่มันรู้เนี่ย เราก็จะดีเหมือนกันนะ จะได้ดักจับมันด้วยไงเออใช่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 ฉันเพิ่งได้ยินข่าวมาว่าในเมืองซากุระน่ะกำลังจะจัดงานกิจการอะไรสักอย่างนั่นแหละ เหมือนจะเป็นร้านเค้ก แล้วโรงเรียนซากุระเนี่ยก็ได้เป็นแขกรับเชิญด้วย แล้วฉันว่านะยีกระสือตัวนั้นน่ะมันต้องไปแน่ๆ เพราะว่าโรงเรียนน่ะให้บังคับไปทุกคน ถ้าแบบนี้แหละดีมาก เพราะว่าเราจะได้จัดการมันทัน เดี๋ยวเราจะต้องวางแผนแล้วก็ไปตั้งตัวกันที่ในป่านะ เดี๋ยวฉันจะไปเอง ส่วนพวกเธอทั้งสองไม่ต้องไปเพราะเธอเป็นผู้หญิง โอเคโอเค ฉันจะอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ว่าจับยายกระสือนั้นให้ได้นะ อย่าแพ้เด็ดขาดล่ะ นั่นสินั่นสินั่นสิ ถ้าแพ้แล้วก็พวกเจ้าทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะแปลกจังเลยอ่ะ ทำไมวันนี้ไตตันถึงเงียบๆแล้วเราไม่เห็นไตตันเดินผ่านไปผ่านมาเลยอ่ะ หรือว่าไตตันจะรู้เรื่องที่เราเป็นกระสือแล้วนะ ไม่นะเขายังรู้เรื่องนี้ไม่ได้ก่อนนะ <laughs> แกนั่งอยู่ตรงนี้เองอย่างนั้นหรอ ในที่สุดฉันก็สืบหาตัวแกเจอ ทีนี้ฉันต้องรายงานไปฝั่งนู้นแล้วล่ะ เขาจะได้เตรียมตัวจับแกทัน เฮ้ยเหมือนแกจะทำอะไรนะแกอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ถือว่ายายขอแล้วนะ ยายขอล่ะ อย่านะ อย่าทำอะไรเลยนะ อย่า อย่า อย่าเข้ามานะ อย่านะ ไม่ ไม่ ไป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 รีบไปเร็วรีบไปเร็ว ก่อนที่เจ้าของบ้านกำลังจะมา นี่ เราทิ้งไว้แบบนี้ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอ ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ นายเราจะเป็นคนจัดการเอง เดี๋ยวฉันโทรไปหาเขาแป๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เนี่ย ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะ ฉันทำไม่สำเร็จแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็จัดการเอาเองละกันนะ ส่วนถ้าโดนจับมาเนี่ย ฉันไม่รับผิดชอบละกัน โอเค เจ้าทำดีมากๆเลย สมแล้วที่ฉันไว้ใจ เดี๋ยวเจ้ามารับเงินรางวัลได้เลย ส่วนที่เหลือฉันจะเป็นคนจัดการมันเอง ป่านนี้คุณยายกำลังจะทำอะไรอยู่นะ คุณยายหนูกลับมาแล้วค่ะ เอ๊ะทำไมเงียบๆจังเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูในบ้านดีกว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันละ เลือดนี่นา มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนั้นมันเรื่องของใครกันน่ะ คุณยาย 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 ทำไมถึงเงียบกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองเจอ <gasps> คุณ คุณคุณคุณ คุณยาย ใคร ใครทำกันเนี่ย ทำไมคุณยายถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ คุณยาย คุณยาย ใคร ใครมันมาอ่านมาทำร้ายคุณยายแบบนี้ ทำไมกันล่ะ ทั้งทั้งที่ฉันก็อยู่ของฉันดีๆแล้ว ฉันอุตส่าห์ไม่ทำร้ายใคร แต่ทำไม ฉันถูกโดนทำร้ายแบบนี้ คุณยาย ฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว คุณยาย ไม่ต้องห่วงไปนะ เดี๋ยวใครที่มันทำร้ายคุณยายหนูจะไปจัดการมันเอง คุณยายไม่ต้องห่วงทางนี้นะคะ หนูจะไม่ปล่อยมันไปแน่ ทำไมโชคชะตา มันถึงเล่นตลกกับฉันแบบนี้ ฉันจะไม่ปล่อยพวกมันไว้แน่ อำมหิตกันนัก ทำลายแม้กระทั่งคนแก่ ทั้งที่เขาก็ไม่ทำอะไรให้เลย ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่ นี่มันก็หลายวันแล้วนะ ทำไมเรายังไม่เห็นไททันเหมือนเดิมเลยเนี่ย หรือว่าไททันจะรู้เรื่องที่เราเป็นกระสือแล้วจริงๆนะ แต่ยังไงก็คือฉันจะต้องตามหาคนที่ทำร้ายคุณยายของฉันให้เจอให้ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ ถ้าไททันรู้ว่าเราเป็นกระสือเนี่ย เขาอาจจะเกลียดแล้วก็ไม่กล้าพูดกับเราอีกก็ได้ ฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่อยากเป็นเลย <laughs> แกกำลังตกใจแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์เมื่อตอนเย็นเป็นอย่างมากเลยสินะ <laughs> ที่จริง เราควรอาจจะต้องเข้าใจกับวินตานะ ถ้าเขาเป็นกระสือจริงๆน่ะ ไหนๆเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน อ้าว ไททัน อยู่ตรงนี้นี่เอง ฉันก็ตามหานายแทบแย่แน่ ฉันน่ะ เห็นเพื่อนของเธอน่ะ มาหาแล้วก็มาบอกว่านายน่ะ ตามหาฉันอยู่ ฉันก็เลยมาตามที่เพื่อนของนายบอกน่ะ นายมีธุระอะไรที่จะคุยกับฉันหรือเปล่า ไททันทำไมถึงเงียบล่ะ ตอบมาสิ ฉันอยากรู้ ว่านายมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างที่นายเงียบไปแบบนี้ ฉันก็เข้าใจนะ ว่านายน่ะ รู้เรื่องที่ฉันเป็นกระสือแล้วน่ะ อ้าว นี่เธอรู้แล้วเหมือนกันเหรอ เออ ฉันขอโทษนะที่ฉันหนีมาเพราะฉันตกใจน่ะ แต่ตอนเนี้ยฉันเข้าใจเธอแล้วนะกวินตา ฉันรู้ ฉันรู้มาตั้งนานแล้วล่ะ เรื่องนั้นน่ะ ว่ายังไงนายก็ต้องรู้เหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณนะ ที่นายไม่รังเกียจฉัน แล้วก็ทำความเข้าใจน่ะ นี่กวินตา ฉันน่ะ จะไปโกรธแล้วก็รังเกียจเธอก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเธอก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเธอจะมีอสุรกายอยู่ข้างในก็ตาม ยังไงพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม สัญญานะ ว่าเราจะอยู่แบบนี้มาตลอดน่ะ อืม ผมสัญญา เดี๋ยวต้องไปเคลียร์อ่านของอาจารย์อีก เอ๊ะ นี่ใครส่งอะไรมาเนี่ย ไททันส่งอะไรมาน่ะ คลิปแล้วก็อะไรน่ะ นี่คือความจริงทุกอย่าง ที่เหตุการณ์ที่คนมาบุกรุกทำร้ายคุณยายของคุณน่ะ เฮ้ย นี่มันมีคนมาทำร้ายคุณยายของเราจริงๆด้วยนี่นา เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง น้อย กล้ามากเลยนะ กล้ามาทำร้ายคุณยายของฉัน อย่าหวังไปเลยว่าฉันจะปล่อยแกไปนะ เรื่องแบบเนี้ยไม่จบลงง่ายแน่ ที่นี่น่ะเหรอที่เขารับเชิญให้โรงเรียนเรามากินเลี้ยงในงานกิจการครบสิบปีของร้านเค้กน่ะ อืมแต่จะว่าไปแล้วงานเลี้ยงก็ใหญ่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย แถมฮานเนี่ยก็ตกแต่งได้สวยมากๆเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราต้องไปนั่งโต๊ะที่แบบห่างๆจากผู้คนหน่อยดีกว่า ตรงนี้คนเยอะมากๆเลยอ่ะ อืม มันจะมีตรงไหนบ้างไหมนะ ที่มันไม่เหลือใครแล้วก็ไม่มีใครนั่งน่ะ ตรงนี้นี่คนเยอะจริงๆเลย อ่านี่คนมาเยอะมาก ตรงนี้ก็มีโต๊ะหนึ่งที่ก็ว่าง แต่เอ๊ะ ดูเหมือนว่าตรงนั้นริมสุดๆนั้นน่ะ จะมีโต๊ะว่างอยู่โต๊ะนึงนะ เฮ้ยเราไปนั่งตรงนั้นดีกว่า มันน่าจะเหมาะกับคนแบบเราดีเหมือนกัน นี่ไงฉันกะไว้อยู่แล้วเชียวว่าโต๊ะนี้มันต้องว่างแน่ๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราอยู่ไม่นานละกัน เพราะว่าขีดจำกัดของเราเนี่ยจะอยู่ที่เที่ยงคืนเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าฉันจะกดมันอยู่ไหมนะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเมืองซากุระทุกท่านนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาฉลองงานครบรอบกิจการร้านเค้กสิบปีกันนะคะ และที่ดิฉันเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมาเพราะเป็นการสังสรรค์แล้วก็เฉลิมฉลองกับกิจการเค้กของเราค่ะ วันนี้เชิญพี่น้องชาวซากุระทุกท่านนะคะ แล้วก็สมาชิกโรงเรียนซากุระก็สนุกกันได้เต็มที่เลยนะคะ ว้าว พี่เขาเนี่ยอารมณ์ดีมากๆเลยอะ ว่าแล้วล่ะทำไมเขาถึงจัดปาร์ตี้นี้ เป็นการครบรอบกิจการร้านเค้กของเขานี่เอง เออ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  เออ นี่มันเออรู้ว่าจะต้องถึงเวลาอีกแล้วนะ ไม่ไม่เออเออ ตายแล้วไม่ฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วไม่อย่าออกมาตอนนี้นะฉันต้องหนีไปที่ไหนสักที่หนึ่งฉันอยู่ไม่ได้ฉันต้องไปแล้วเออ เอ๊ะน้องผู้หญิงคนนั้น น้องคะจะรีบไปไหนคะกลับมาก่อนค่ะงานยังไม่จบนะคะกลับมา เฮ้ยจะกลับก็กลับฉันก็ไม่กลับแล้ว ถ้าขืนอยู่ไปทุกคนจะได้รู้ความจริงแน่ๆคือรีบขับรถไปที่ในป่าดีกว่า แล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ รู้สึกผู้หญิงคนนั้นรีบวิ่งกระฉูดไปหนึ่งเลยไม่รู้น่ะทางขับรถออกไปแล้วด้วย นี่พี่แน่ใจเหรอว่ามันจะมาที่นี่จริงๆน่ะ ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะ คาดการณ์ไว้ว่ามันต้องมาที่นี่แน่ๆ เพราะว่าถ้าจัดงานปาร์ตี้ขนาดนั้น มันจะไปที่ไหนได้ล่ะนอกจากที่นี่ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะสำหรับเรื่องกระสือล้างแค้นนะคะ อี พี ที่ห้าแล้ว อ่าก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ อี พี ที่หกก็เป็นตอนจบแล้วนะ ก็อย่าลืมติดตามตอนจบด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้มาดูคลิปใหม่ๆเป็นคนแรกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า